สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มาขอตั้งคำถามต่อหน้าทุกท่านนะครับว่าทุกท่านพร้อมแค่ไหนนะครับสำหรับ ชีวิตในยามชราภาพนะครับแต่ผมต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมมิบังอาจนะครับที่จะมาแนะนำวิธีการบริหารจัดการเงินนะเพราะตัวเองก็จะเอาตัวไม่รอดนะครับไม่อยากเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้นะครับเป็นการพูดในฐานะนักเศรษฐศาสตร์นะครับที่ผมทำเรื่องนโยบายระบบบำนาญมาในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับอยากจะชวนทุกท่านมองเรื่องนี้ในเชิงนโยบายในเชิงระบบมองภาพรวมของประเทศนะครับแล้วก็มองไปถึงคนกลุ่มต่างๆในสังคมที่มีมากมายนะครับไม่ใช่แต่ข้าราชการไม่ใช่แต่พนักงานบริษัทแต่มีคนอีกหลายกลุ่มนะครับนอกเหนือจากพวกเรานะฮะผมอยากจะขอเริ่มอย่างนี้ครับว่า คนเราเนี่ยนะครับไม่มากก็น้อยนะครับก็คงจะคิดนะครับเกี่ยวกับ อนาคตของตัวเองนะครับในยามชราภาพนะฮะแก่ตัวไปจะใช้ชีวิตอย่างไรนะครับจะอยู่ที่ไหน ก็มีบางคนเหมือนกันนะครับบอกว่าโอ้ยคิดไปก็เท่านั้นนะครับหาเช้ากินค่ำวันๆก็เอาตัวไม่รอดอยู่แล้วสำหรับคนที่คิดเนี่ยนะครับบางคนก็คิดนะครับไปไกลๆว่าพอแก่ตัวไปเนี่ยฉันก็อยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวต่างประเทศกับ คู่สมรสนะครับคู่ชีวิตหรือว่ากวนเพื่อนสนิท บางคนนะฮะอันนี้อาจจะถูกใจหลายท่านนะครับบางคนก็อาจจะบอกว่าฉันอยากออกสังคมไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อนฝูงทำงานอดิเรกที่ตัวเองชอบนะครับ บางคนก็บอกว่าอยู่บ้านดีกว่านะครับเพราะมีลูกลูกก็มีลูกมีหลานนะครับช่วยลูกเลี้ยงหลานนะครับบางคนก็วาดภาพชีวิตของตัวเองไว้ในลักษณะนี้บางคนก็บอกว่าโอ้เงินทองเก็บไว้ไม่พอนะครับท่าทางพอแก่ตัวไปก็ยังคงต้องทำงานงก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 อยู่เพื่อที่จะหาเงินให้พอกับรายจ่ายนะครับค่าใช้จ่ายที่อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ บางคนก็กังวลมากนะครับบอกว่าแก่ตัวไปเนี่ยนะครับล้มหมอนนอนเสื่อแน่ๆผมเองพุงขนาดนี้ก็คงอาจจะไม่พ้นภาพนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า น่าห่วงนะครับน่าห่วงถ้าไม่เราไม่คิดเลยเนี่ย เราอาจจะตกอยู่ในสภาพแบบนี้ก็ได้ นะครับ หรือว่าที่หนักกว่านั้นเราอาจจะกลายเป็นแบบนี้ นะครับนอนอยู่ในบ็อกซ์โทรศัพท์เล่ร่อนนะครับต้องขอเงินคนอื่นอันนี้ก็เป็นปัญหาเรื่องของความยากจนในกลุ่มคนสูงอายุในหลายๆประเทศแม้กระทั่งในทวีป ยุโรปนะครับ ทีนี้ทำไมเราจะต้องมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ ว่ามีท่านไหนนะครับที่ คิดถึงชีวิตตัวเองในยามชราภาพแล้วก็ เตรียมตัวทางการเงินไว้บ้างช่วยช่วยยกมือหน่อยได้ไหมครับ ท่านอยากรู้ไหมครับว่า คนที่อยู่นอกห้องนี้เนี่ยเขาคิดอะไรกัน นะครับจริงๆแล้วนะครับจากการสำรวจนะครับของสำนักงานสถิติแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยเขาพบว่ามีนะครับ ประชากรวัยทำงานนะครับอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า เนี่ยประมาณร้อยละห้าสิบสามเนี่ยนะครับเคยคิดนะครับแล้วก็ได้เตรียมการทางการเงิน ร้อยละประมาณสามสิบสามเนี่ยเคยคิดแต่ไม่ได้เตรียมการใดๆนะครับร้อยละสิบเนี่ยนะครับ ไม่เคยคิดอะไรเลย นะครับ ทำไมนะครับนะครับเราต้องมาคิดเรื่องนี้กันในวันนี้นะครับวันนี้นะครับประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยแล้วนะครับ ปีนี้นะครับเรามีประชากรผู้สูงอายุเนี่ยสิบล้านคน นะครับเกินสิบล้านคนไปนิดหน่อยนะครับคิดเป็นประมาณร้อยละ สิบหกนะครับของประชากรทั้งหมด อีกยี่สิบห้าปีข้างหน้านะครับเราจะมีประชากรสูงอายุเนี่ยเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับประมาณยี่สิบล้านคนนะครับหรือประมาณร้อยละสามสิบสองเนี่ยนะครับหนึ่งในสามของประชากรทั้งหมดเนี่ยเป็น ประชากร สูงอายุนะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้ยสังคมยุคไหนๆมันก็มีผู้สูงอายุจะมากจะน้อยจะมีปัญหาอะไร ผมอยากจะให้ท่านดูภาพนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้สูงอายุในปัจจุบันนะครับกับผู้สูงอายุในอนาคตเนี่ยจริงๆแล้วมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงทั้งในทางประชากรในทางสังคมหรือในทางเศรษฐกิจนะครับ ผู้สูงอายุในปัจจุบันเนี่ยนะครับท่านอาจจะมีลูกมากนะครับอยู่พร้อมหน้านะครับกับลูกหลานที่บ้านนะครับเป็นครอบครัวใหญ่ ลูกหลานที่อยู่กับท่านก็อาจจะเกื้อหนุนท่านทางการเงินนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลท่านเวลาท่าน ลำบากนะครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แต่ผู้สูงอายุในอนาคตก็คือพวกเราหลายๆคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ซึ่งก็รวมถึงตัวผมเนี่ยนะครับอนาคตนะครับบางคนอาจจะ ไม่ได้แต่งงานไม่อยากจะแต่งงานบางคนแต่งงานแล้วก็ไม่มีลูกมีลูกน้อยนะครับพอไม่มีลูกมีลูกน้อยนะครับหรือว่าไม่ได้แต่งงานเนี่ยนะครับมันก็จะมีผู้สูงอายุที่ไม่ได้รับการเกื้อหนุนใดๆจากบุตรนะครับ ตรงนี้ชัดเจนนะครับข้อมูลสถิติของเราเนี่ยบอกว่านะครับถ้ายิ่งดูประชากรรุ่นอายุมากๆเนี่ยมีลูกโดยเฉลี่ยเยอะนะครับอย่างเช่นการสำรวจเมื่อปีห้าสี่เนี่ยบอกว่าคนที่อายุแปดสิบปีขึ้นไปเนี่ยมีลูกเฉลี่ยประมาณ สี่จุดหก คนแต่ว่าพอดูคนที่อายุนะครับรุ่นอายุประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ เนี่ยลดลงเหลือเพียงแค่สองคนนะครับเพราะฉะนั้นตรงตรงนี้ชัดเจนนะครับกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าผู้สูงอายุปัจจุบันเมื่อเทียบกับอนาคตแล้วเนี่ยนะครับผู้สูงอายุในอนาคตเนี่ย มีแนวโน้มที่จะอยู่ยาวกว่านะครับตายยากนะครับใช้ภาษาง่ายๆนะตายยากนะครับมีลูกน้อยไม่มีลูกนะครับ ลูกอาจจะไม่ได้เลี้ยงแถมตายยากนะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า นะครับเราก็ต้องมาคิดถึงเรื่องของการเตรียมตัวนะครับ อาจจะมีคนบางคนบอกสาธุใครก็ได้ช่วยทีนะครับก็ไหว้ไปเรื่อยนะครับต้นไม้ใบหญ้านะครับ บางคนก็บอกรัฐบาลช่วยฉันที ความรับผิดชอบอันนี้ถามว่าเราจะผลักจากตัวเราไปสู่รัฐบาลได้ไหม ทุกท่านว่ายังไงครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมสรุปมาให้ทำแกล้งทำให้ดูยากๆนะครับ รัฐบาลเนี่ยจริงๆเขาก็มีการเตรียมการในเรื่องนี้มาพอสมควรนะครับ สร้างระบบบำนาญต่างๆนะครับไล่ตั้งแต่ระบบบำนาญเพื่อกลุ่มข้าราชการส่วนกลางภูมิภาคท้องถิ่นทหารตำรวจนะครับเสร็จแล้วก็ขยายมาถึงกลุ่มลูกจ้างในสถานประกอบการพนักงานบริษัทเอกชนนะครับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกองทุนประกันสังคมทุกท่านคงรู้จักดีจนล่าสุดเนี่ยนะครับก็ขยายขอบเขตของระบบบำนาญนะที่จัดโดยรัฐเนี่ยมาสู่กลุ่ม แรงงานนอกระบบพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรนะครับคนขับแท็กซี่ คนทำแผงลอยรับงานกลับไปทำที่บ้านนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับวิธีการที่รัฐใช้ในการจัดระบบบำนาญเนี่ยนะครับมีตั้งแต่ใช้เงินภาษีอากร ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นเบี้ยยังชีพอย่างเงี้ยบำนาญข้าราชการรัฐบาลใช้ภาษีที่เก็บจากประชาชนทุกคนไปให้เป็นบำนาญ หรือว่ารัฐอาจจะใช้วิธีการที่เรียกว่าการประกันสังคมนะครับวิธีลงขันร่วมด้วยช่วยกันนะครับอย่างเช่น ตอนทำงานก็ใส่เงินในตุ่มไว้นะครับ ลงขันกันไว้ใครแก่ก่อนก็มาเอาเงินจากขันไปก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นระบบร่วมด้วยช่วยกันนะครับกับอีกอันนึงทุกท่านอาจจะคุ้นเคยนะครับอย่างเช่นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอันนี้ก็เป็นแบบการออมนะครับทุกคนก็หยอดกระปุกของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบมันก็มีอยู่อยู่หลากหลายนะครับแล้วถามว่าที่รัฐบาลทำมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ สิ่งหนึ่งที่กล่าวได้ก็คือว่าความครอบคลุมของระบบบำเหน็จบำนาญของภาครัฐเนี่ยจริงๆมันขยายตัวไปพอสมควร นะครับจากการสำรวจประชากรสูงอายุไทยเนี่ยนะครับโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติย้อนหลังไปประมาณ ยี่สิบ ปีเนี่ยเราพบว่าผู้สูงอายุเนี่ยที่ได้รับบำนาญหรือเบี้ยยังชีพเนี่ยเพิ่มขึ้นมาโดยตลอดจากเดิมที่มีนะครับคนที่อยู่ในขอบเขตของบำเหน็จบำนาญภาครัฐเนี่ยเพียงแค่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ บัดนี้นะครับมันเพิ่มมาเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเรียกได้ว่าความครอบคลุมเนี่ยเกือบจะถ้วนหน้าแล้วนะครับเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับของประเทศไทยที่เป็นระบบถ้วนหน้าถัดจากเรื่องของหลักประกันสุขภาพนะครับ แต่ถามว่ามันพอเพียงหรือเปล่านะครับมันเพียงพอที่เราจะใช้ ในการดำรงชีวิตไหมเงินที่รัฐบาลให้เนี่ยข้าราชการอาจจะเยอะแต่คนอื่นอาจจะไม่ใช่ ถ้าเราลองดูนะครับระบบบำนาญที่ผมยกให้ท่านดูเมื่อสักครู่เนี่ยที่ภาพยุ่งๆเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับผม จริงๆแล้วอยากจะบอกท่านว่าถ้าเราจัดระเบียบเนี่ยเราจะพบว่าจริงๆคนไทยคนหนึ่งเนี่ยสามารถ มีสิทธิ์หรือว่าเข้าถึงระบบบำนาญต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้มากกว่าหนึ่งระบบพร้อมกันขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นใครทำงานอะไรสถานภาพการทำงานคืออะไร นะครับสรุปก็คือว่านะครับให้ทุกท่านเห็นภาพนี้นะครับชัดๆก็คือว่าระบบบำเหน็จบำนาญของเราเนี่ยนะครับผมขอเรียกว่าเป็นระบบแบบปิ่นโตหลายชั้น นะครับเป็นระบบแบบปิ่นโตหลายชั้นข้าราชการนะครับได้เงินบำนาญแล้วคนที่เป็นสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบขเนี่ยตอนที่เกษียณก็จะได้เงินอีกก้อนหนึ่งเพิ่มจากบำนาญไป ในขณะที่พนักงานบริษัทนะครับอาจจะตรงกับหลายๆท่านที่นั่งในที่นี้เนี่ยนะครับพอถึงหกสิบได้เบี้ยยังชีพนะครับได้สิทธิประโยชน์ชราภาพหรือเงินบำนาญจากกองทุนประกันสังคมนะครับถ้าเรา สมทบเงินตามเกณฑ์ที่เขากำหนดถ้านายจ้างใจดีจัดกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้เราก็จะมีเงินเพิ่มมาอีกนะครับก็เป็นปิ่นโตสามชั้นนะครับในขณะที่กลุ่มแรงงานนอกระบบหรือพวกพ่อบ้านแม่บ้านเกษตรกรอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้เบี้ยยังชีพเป็นพื้นฐานนะครับแล้วก็ถ้าสมัครใจเป็นสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะได้เงินบำนาญเพิ่มขึ้นมาอีก อันนี้ครับคือภาพของระบบบำนาญของประเทศไทยนะครับเป็นภาพโดยทั่วไปที่นะครับเป็นอยู่ณปัจจุบันจะเห็นความแตกต่างของคนนะครับข้าราชการอย่างหนึ่งพนักงานบริษัทอย่างหนึ่งกลุ่มแรงงานนอกระบบกลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านที่เหลือเนี่ยก็อย่างหนึ่ง ถามว่าภายใต้ระบบแบบนี้พอไหม ปิ่นโตของข้าราชการเนี่ยอาจจะหนักหน่อยถ้าท่านลองหิ้ว นะครับลองหิ้วอาจจะหนักหน่อยนะครับสูตรคำนวณบำนาญนี่ได้เยอะนะครับ ช่างเขานะครับ เรามาพูดถึงคนกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งพนักงานบริษัทผมยกตัวอย่างผมผมผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็จริงแต่ผมไม่ใช่ข้าราชการผมจะเหมือนกับพนักงานบริษัทนะครับเรียกว่าพนักงานมหาวิทยาลัย ผมทำงานตอนอายุสามสิบนะครับ เกษียณคงจะสักหกสิบนะฮะก็คือทำงานสามสิบปีที่มหาวิทยาลัย พอหกสิบปุ๊บเนี่ยผมได้อะไรผมได้ถ้ารัฐบาลไม่มาเปลี่ยนนโยบายอีกนะครับผมได้เบี้ยยังชีพหกร้อย นะฮะดีใจแล้วได้เบี้ยยังชีพหกร้อยนะครับแล้วก็ได้เงินจากกองทุนประกันสังคมเนี่ยส่วนหนึ่งผมนั่งคำนวณเช้าเย็นนะครับคำนวณแล้วคำนวณอีกมันก็ออกมาเท่าเดิมนะครับ ห้าพันสองร้อยแปดสิบ บาทมีเศษแปดสิบ บาทด้วยนะครับไม่พูดไม่ไม่พูดแค่ ห้าพันสองร้อย ห้าพันสองร้อยแปดสิบ บาทบวกกับหกร้อยเป็นเท่าไหร่ครับ ฮะ อ่ะผมผมปัดเป็น หกพัน แล้วกันนะฮะนะครับ หกพัน นะครับ อันนี้เป็น หกพัน ที่ผมจะได้รับ สิบแปด ปีข้างหน้าเห็นพูดเรื่องผู้สูงอายุเนี่ยผมยังอายุแค่สี่สิบสองนะครับ แล้วอีกสิบแปดปีข้างหน้านะครับคิดเป็นมูลค่าปัจจุบันเนี่ย สามพัน กว่าบาท ไอ้ หกพัน ที่ว่าเนี่ย สามพัน กว่าบาท บังเอิญบังเอิญผมไปเปิดดูนะครับผมเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่มหาวิทยาลัยจัดให้ด้วยตอนนี้ใส่ไปแล้ว สี่แสน ทำงานมาสิบสองปีใส่ไป สี่แสน รวมผลประกอบการเลยนะฮะจากนี้ไป ความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏก็อาจจะเพิ่มมาอีก สี่แสน นะครับก็ก็คงจะได้อีกสักก้อนหนึ่งนะครับแต่คนที่น่าสงสารกว่าผมเนี่ยคือกลุ่มที่ ที่เหลือนะครับเบี้ยยังชีพหกร้อยถ้าไปสมัครเป็นสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติเนี่ยเขาก็อาจจะได้เพิ่มมาอีกนิดหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีความแตกต่างกันอพอสมควร ถามว่า ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยรัฐบาลเป็นพ่อบุญทุ่มใส่เงินเข้าไปเยอะๆเนี่ยไหวไหมเอาอยู่ไหม ผมเคยคำนวณนะครับว่าลองเอาระบบสำคัญสำคัญของประเทศเนี่ยนะครับบำนาญข้าราชการเบี้ยยังชีพเงินสมทบกบขเงินสมทบกองทุนการออมแห่งชาติมาคำนวณดูนะครับปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลใช้เงินกับสี่ระบบสำคัญเนี่ย สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท เยอะไหมครับ ถ้าไม่ทำอะไรกับมันเลยนะครับไม่เพิ่มอัตราไม่เพิ่มอะไรปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติตามการเปลี่ยนแปลงของประชากรผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นคนวัยทำงานก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับตรงนี้ในอีกยี่สิบห้าปีข้างหน้าภาระทางงบประมาณของรัฐบาลจะเพิ่มขึ้นไปเป็น สี่แสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท แน่นอนถ้าจะเพิ่มอะไรมากกว่านี้มันเพิ่มอีกไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนค่าใช้จ่ายนี่เป็นค่าใช้จ่ายประจำ มันจะไปเบียดงบประมาณ อื่นๆอย่างเช่นการศึกษาการวิจัยพัฒนางบยุทธศาสตร์ชาติงบเชิงเศรษฐกิจมันจะถูกเบียดนะครับโดยงบประมาณประจำเหล่านี้นี่ยังไม่เรายังไม่ได้พูดถึงค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลที่รัฐบาลก็ใส่เข้าไปเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วในอนาคตยังจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพาอีก นะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายตรงนี้มหาศาลเงินเหล่านี้มาจากภาษีอากร ถามว่าเราแบกภาษีอากรเหล่านี้ไหวไหม เราย้อนกลับไปดูนะครับที่โครงสร้างประชากรอีกครั้งหนึ่งปัจจุบันนี้นะครับอัตราส่วนระหว่างจำนวนประชากรวัยทำงานต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่ ต่อหนึ่ง คนวัยทำงานสี่คนต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนถ้าเรามองว่าคนวัยทำงานเนี่ยเป็นผู้จ่ายภาษีหลักก็แสดงว่าภาระที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับผู้สูงอายุในวันนี้เนี่ยมันถูกหารแบ่งนะครับมันถูกหารแบ่งไปยังประชากรวัยทำงานสี่คนนี้เอง แต่ในอนาคตอีกยี่สิบห้าปีข้างหน้าตัวเลขนี้มันจะลดลงเหลือเพียง หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง น้อยกว่าสองหารหารยากนะครับหารด้วยหนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งเนี่ยนะครับ ภาระมันเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเพิ่มสวัสดิการผู้สูงอายุตรงนั้นเนี่ยมันก็ตามมาด้วยภาระนะครับภาระในเชิงงบประมาณแล้วก็ภาระในเชิงของที่มันจะไปกระทบกับคนวัยทำงานในรุ่นหน้านะครับซึ่งก็คือรุ่นลูกของผมนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมจึงอยากจะมาย้ำนะครับในตอนท้ายนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญว่าทุกท่าน เตรียมพร้อมสำหรับชีวิตวัยชราภาพเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ไอ้ประเภทสาธุรัฐบาลมาช่วยเถอะเนี่ย ก็คงช่วยได้ในระดับหนึ่งผมคิดว่าจะยังจำเป็นอยู่นะครับรัฐบาลอาจจะช่วยให้เราเนี่ยไม่ตกอยู่ในสภาพที่อดอยากนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะครับผมในฐานะที่ก็เคยอยู่ใน ไปช่วยในสภาปฏิรูปแห่งชาติ นะครับก็คิดกันว่านะรัฐบาลเนี่ยจำเป็นต้องปฏิรูประบบบำนาญซึ่งตรงนั้นรัฐบาลก็อาจจะต้องทำไป แต่ที่สำคัญก็คือว่าแล้วพวกเราเนี่ยนะครับจะเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้อย่างไร นะครับมันก็กลับมาที่เรื่องของนะครับการเตรียมตัวเองโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการออมนะครับคนไทยส่วนใหญ่นะครับอาจจะต้องเปลี่ยน ทัศนคติ mindset นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวในเรื่องของการออม การออมคนอาจจะคิดว่ามันคือรายได้หักด้วยรายจ่ายคือการออม ถ้าคิดแบบนั้น นะครับรายได้หักรายจ่ายคือการออมเนี่ยชีวิตนี้มันจะกลายเป็นชีวิตหนี้ในที่สุด เพราะว่ารายจ่ายเนี่ยนะครับมันถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มฉันอยากได้กระเป๋าฉันอยากได้อะไรนะครับมันก็อาจจะเกิดหนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีคิดเกี่ยวกับการออมก็คือว่าออมอย่างไรให้เหมาะสมสม่ำเสมอ นะครับมีรายได้ หักส่วนที่ออมไปก่อนแล้วที่เหลือก็คือนำไปใช้ถ้าไม่คิดแบบนี้เราก็ไม่สามารถวางแผนในระยะยาวได้การเตรียมตัวในเรื่องของความรู้การศึกษาทักษะประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญในอนาคต อย่างที่ผมบอกพวกเราจะอยู่กันนานขึ้นนะครับการที่อยู่นานขึ้นเนี่ยแปลว่าเราอาจจะต้องทำงานยาวขึ้นนะครับผมอาจจะไม่ได้เกษียณที่หกสิบอย่างที่ผมพูดอาจจะเป็นหกสิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของการทำงานต่อเนื่องการขยายอายุเกษียณนะครับหรือว่าการส่งเสริมการทำงานของผู้สูงอายุเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นในยุคหน้าเพื่อที่จะเพิ่มนะครับศักยภาพของประเทศไปพร้อมกับการสร้างหลักประกันทางการเงินที่มั่นคงยิ่งขึ้นให้กับผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราก็ต้องเตรียมตัวเราด้วยเหมือนกันที่สำคัญคือเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องสุขภาพไม่ใช่บอกว่ามีหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าแล้วเนี่ยบอกว่าโอ้ฉันสบายไม่ใช่นะครับ ท่านอาจจะตกอยู่ในสภาพภาวะพึ่งพานะครับต้องการความช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่าใช้จ่ายในการที่มีคนมีคุณภาพมาดูแลท่านเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อคนต่อปี นะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เป็นค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นนะครับผมขอสรุปด้วยภาพนี้ครับว่า พวกเรานะครับคงไม่อยากตกอยู่ในสภาพนี้แล้วเราก็คงไม่อยากให้ พี่น้องในประเทศของเราตกอยู่ในสภาพนี้เพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่าเรื่องของการเตรียมความพร้อมเพื่อชีวิตชราภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้บอกบอกต่อไปยัง เพื่อนๆนะครับลูกหลานของท่านนะครับคนรอบข้างด้วยขอบคุณมากครับ